สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับวิศวกรยงนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในตัวปั๊มนะครับผม มาดูตัวปั๊มของเจ้าตัว unchida rexroth นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ในรถเครนเป็นส่วนใหญ่นะครับยี่ห้อทานาโร่นะครับ IHI แล้วก็ของตัวของจีนนะครับรถจีนต่างๆก็จะมีใช้เจ้าตัวนี้อยู่ นะครับบ้านเราก็จะใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้สมัยก่อนนี้ผมขายเป็นเข่งเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็ลดลงบ้างแล้วเพราะเขาใช้ตัวพิสตันมาช่วยเสริมแทน ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นพวกพิสตันคาวาซากินะครับพวก K3V ต่างๆก็จะมาอยู่ในพวกรถเครนค่อนข้างเยอะละ แต่ว่าสมัยก่อนนี้ตัวนี้ขายดีมาก แต่ก็ยังมีส่วนที่ใช้เกียร์ปั๊มอยู่ เกียร์ปั๊มตัวนี้ก็จะลงในงานพวกอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็ดูไว้ รู้จักไว้ก็ดีครับผมหลักการทำงานเนี่ยของเจ้าตัว unchida rexroth ตัวเนี้ยไม่ต่างอะไรกันเลยกับเจ้าตัวเกียร์ปั๊มธรรมดาทั่วไปนะครับก็จะเป็นเกียร์ปั๊ม2ตัวนะครับ2ตัวในการรีดน้ำมันออกมา หลักการนะครับตามรูปเลยนะครับ ก็จะหมุนรีดน้ำมันออกมา ฉะนั้นการเสียของมันนะครับก็จะเหมือนเกียร์ปั๊มทั่วๆไปนะครับมีส่วนของตัวแว่นนะครับ ตัวแว่นหน้าหลังนะครับเป็นตัวทองเหลืองแว่นนะครับแล้วก็ซีลรูป เลข3เลข3กับข้าง ซีล นะครับนอกจาก2ตัวนั้นนะครับที่จะเสียแล้วนะครับ2ตัวนั้นจะเสียได้จากอะไรบ้างครับ2ตัวนั้นส่วนใหญ่นะครับถ้าน้ำมันสกปรกนะครับแล้วก็ถ้ามีอากาศนะครับเป็นเวลาช่วงระยะเวลานานๆหรือระยะเวลาหนึ่งนะครับก็จะทำให้เกิดการไหม้เสียดสีกันได้เพราะเจ้า2ตัวนี้มันก็จะ สีกับเจ้าตัว เฟืองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดการไหม้มันก็จะเกิดการลีกนะครับประเด็นต่อมาเมื่อมันเกิดการลีกออกมานะครับก็จะทำให้เจ้าตัวซีลคอตัวนี้นะครับรั่ว ซีลคอเนี่ย รั่ว ได้หลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นเพราะอายุการใช้งานหรืออย่างที่ผมบอกไปมันเกิดการลีกนะครับ พอมันเกิดการลีกที่ตัวแว่นแล้วมันก็จะทะลักออกซีลคอนะครับเมื่อมันลีกถึงระดับหนึ่ง ลีกเยอะๆเข้าก็จะทะลักออกเปลี่ยนยังไงก็ไม่หายนะครับ หรือบางทีถ้ามันเก่าแล้วนะครับซีลคอ มันแข็งแล้วมันก็จะกัดเพลาเป็นรอยเวลาเราเปลี่ยนตัวใหม่ไปใส่ไปก็ไม่หายนะครับต้องทำเพลามันด้วยนะครับเวลาซ่อม ก็จะเป็นเหมือนกับพวกพิสตันปั๊มและเกียร์ปั๊มทั่วๆไปเลยเจ้าตัวนี้นะครับผม oil seal ส่วนเรื่องของแว่นแล้วนะครับ2ตัวแว่น oil seal ต้องแก้เพลาด้วยนะครับและอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของการใช้งานของเจ้าตัวเนี่ย คือถ้ามันเสียจากการใช้งานเนี่ยก็คือเสื้อมันจะสึก เสื้อมันจะค่อยโดนกินไปเรื่อยๆเวลาเราใช้ pressure ที่สูงๆเป็นเวลานานซึ่งเจ้าตัวเนี้ยจะทนกว่าพวกเสื้ออลูมิเนียม เสื้อเหล็กหล่อก็ต้องทนกว่าอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันแข็งกว่า ที่ว่าเสื้อมันสึกเพราะอะไรครับเพราะว่าเฟือง2ตัวนะครับ เวลามันโดน pressure กดมาเนี่ยสมมติมันโดน pressure ไม่สมมติละเวลาเราใช้งาน pressure มันจะกดมาดันเฟืองมาติดทางห้องเสื้อด้านหลังตรงนี้ มันจะดันเฟืองนะครับปึ๊บ pressure แรงเยอะนะครับเป็น100บาร์200บาร์นะครับก็จะดันมากินเสื้อตัวนี้เวลามันกวาดไปเรื่อยๆถ้าเราใช้ pressure สูงเวลาเป็นเวลานานๆนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องเสื้อปั๊มตัวนี้แต่รถสมัยนี้นะครับรถสมัยนี้นะครับ จะไม่ได้ดีไซน์ให้เสียเร็วขนาดนั้นละเพราะว่าเจ้าตัวเกียร์เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้ pressure สูง มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วตอนผมอยู่ วงการแรกๆเพิ่งจะเข้ามาแรกๆตัวนั้นมันจะใช้เกียร์ปั๊มเนี่ยเป็นตัวขับโหลดเลยประมาณ180บาร์100 200บาร์ ทำให้มันเสียไวมากนะครับไวมาก เพราะว่าเวลาเราใช้นานๆเนี่ยกระบอกยืดนานๆเนี่ยเจ้าตัวนี้มันจะกินเสื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโดยในสมัยนี้มันจะไม่โดนมันจะไม่รับภาระหนักขนาดนั้นละมันก็จะทนกว่า ในส่วนของเจ้าตัวนี้มีอะไรอีกบ้างครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ unchida rexroth นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับเจ้าตัวเนี่ย นอกจากมีอย่างตอนเดียวแล้วนะครับตอนเดียว ก็จะมี2ตอน ตามรูปเลยครับ3ตอน เจ้าตัวนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็น GPP นะครับ GPP กรุ๊ป 1 กรุ๊ป 2 กรุ๊ป 3 เขาจะเรียกกันเป็น GPP 1 GPP 2 GPP 3 แล้วก็ TCC ก็ว่ากันไปนะครับส่วนเพลาอะไร pot ยังไงก็ตามแต่โมเดลเลย ส่วนใหญ่แล้วในงานรถนะครับจะไม่ใช่เพลาริมแต่ก็ เจ้าตัวนี้เป็นเพลาริมนะ <laughs> งานรถเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นเพลาสปายนะครับแต่ก็ ที่ผมเจอส่วนใหญ่จะเป็นเพลาริมนะ โอเคทีนี้มาถึงเรื่องตัว GPP นะครับ นอกจากจะเป็น GPP แล้วเนี่ยก็จะมี GXP นะครับ GXP ก็จะเหมือนกันเลย1 2 3แล้วก็มี0ด้วยนะครับก็แล้วแต่คนใช้นะครับ ใช้งานในงานโรงงานอุตสาหกรรมพบบ้างนะครับพบบ้าง มีใช้อยู่บ้างนะครับแต่ถ้าใช้ pressure ไม่ถึงเนี่ยผมแนะนำเป็น ตัว เสื้ออลูมิเนียมก็ได้นะครับ หรือถ้าใช้งานที่ pressure hold นานๆนะครับ hold นานๆก็เสื้อเหล็กหล่อดีกว่า แต่แน่นอนเสื้อเหล็กหล่อมันก็จะต้องแพงกว่า เราพูดถึงปัญหาไปแล้วนะครับ ปัญหา พูดถึงลักษณะปั๊มนะครับ ก็จะมี1ตอน2ตอน3ตอน นอกจากนี้จะมีอะไรอีกบ้างนะครับ นี่แหละ สมัยก่อนก็จะเป็นตีตายูชิดะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็จะเหลือแค่ Rexroth อย่างเดียวแล้ว แต่ว่าตรงตูดมันก็ยังเป็นตัว U อยู่เนาะ ตัว U ยังเป็นตัว U ยูชิดะอยู่ ก็ลองดูกันได้นะครับ หาซื้อกันได้ ถ้าของไม่มีก็ต้องสั่งเมืองนอก โอเคครับ วันนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ ครับผม ถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรนะครับ แล้วก็อยากรู้เรื่องสเปคเกี่ยวกับเจ้าตัวปั๊มนี้หรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม ไม่ว่าอะไรกันนะครับ โทรมาสอบถามก่อนได้นะครับผม หรือจะไลน์เข้ามาทางนี้ได้เลยนะครับ สแกน QR code แล้วก็ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมขอตัวไปส่งเจ้าตัวปั๊มนี้ก่อน ก็จะเป็น Rexroth นะครับ Made in Japan ตัวเล็ก ครับผม บ๊ายบายครับ